แจ้งข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินอย่างต่อเนื่องจากทางกรมบัญชีกลางแจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วนะคะ จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเช่นเคยค่ะ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การใช้จ่ายการกดเป็นเงินสดมีการเพิ่มวงเงินไหม สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ และคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้จะได้รับวงเงินกันคนละเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปตามพร้อมๆกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะสำหรับการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางโดยทางกระทรวงการคลังก็แจ้งข้อมูลออกมาแล้วนะคะว่าอาจจะมีการลงทะเบียนแบบรายครอบครัวเป็นหลักค่ะคุณผู้ชม โดยในการลงทะเบียนครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ให้กับคุณผู้ชมได้ลงทะเบียน แล้วก็อาจจะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐลงพื้นที่อย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านลงไปช่วยเหลือในการลงทะเบียนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ แต่ข่าวดีสำหรับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกษตรกรพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ที่มีบัตรคนจน ยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิมตามปกติในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หนึ่งก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน ในส่วนของค่ารถโดยสารบขส รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคน สำหรับเดือนสิงหาคมนี้คือตารางการจ่ายเงินในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมแจ้งชัดจากกรมบัญชีกลางออกมาแล้วค่ะ และข่าวดีนะคะในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะถึงนี้ในเดือนสิงหาคม หลายคนก็ใจจดใจจ่อว่าทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มวงเงินไหมจาก สองร้อย ถึง สามร้อย บาท เปลี่ยนเป็น สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาท ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องว่าจะได้รับสิทธิ์ในการเพิ่มวงเงินหรือไม่นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หนึ่ง สิงหาคมรับเงินเหมือนเดิมตามปกติจนถึงเดือนกันยายนด้วยค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ